วันนี้มีงานที่สำคัญของ
การให้คะแนนนะคะ
จังหวัดกระบี่ของเรา
เกณฑ์กติกา
ชื่อว่างาน หนึ่งร้อยห้าสิบสองปีกระบี่เทิดไท้องค์ราชัน
เกณฑ์ที่ใช้ตัดสินหรือว่า คะแนนนะคะก็จะมีความสะอาดสุขลักษณะสิบคะแนน
กระบี่เมืองศิลปะ ด้านหลังที่ผมยืนอยู่นี้นั้น มันเป็นประวัติศาสตร์
เอกลักษณ์อัตลักษณ์วัตถุดิบสิบคะแนนค่ะ
ที่ผ่านมาถึงวันนี้นั้นเก้าปี
การจัดแต่งอีกสิบคะแนน
คือเริ่มต้นจากปีสองพัน
ไหวพริบสร้างสรรค์ยี่สิบคะแนน
ห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
รสชาติสี่สิบคะแนน และ
ก็มีการจัดสร้างประติมากรรมชิ้นนี้เรียกว่าเสียงเพลงแห่งอันดามัน
ในการประกอบอาหาร สิบคะแนนค่ะรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะคะ
ซึ่ง ถ้าเป็นเตเลตนั้นก็เป็นของอาจารย์กมลทัศนานชลีศิลปินแห่งชาติ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาตามลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าท่านใดค่ะที่จะได้
แล้วถ้าเป็นไม้มหาดนั้น ก็เป็นงานของคุณมูไก
รับรางวัล กันไป
ซึ่งเป็นศิลปินญี่ปุ่น
นะคะซึ่งรางวัลค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่าสองพันบาทค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
จากการก่อสร้างงานนี้นั้น ก็ได้รับการบริจาค เงินในการ การก่อสร้าง
รับเงินรางวัลมูลค่า
โดยคุณชวนภูเก้าล้วน
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สองล้านห้าแสนบาท
รองชนะเลิศอันดับสองรับเงินรางวัลมูลค่า
หลังจากวันที่ได้มีการดำเนินการก่อสร้างเสร็จ
พันบาทค่ะ
เราก็ได้นำเอาหินก้อนนี้มา
และสำหรับรางวัลชมเชยจะได้รับเงินรางวัล
ซึ่งหินก้อนนี้นั้นก็จะเป็นหินที่
ห้าร้อย บาทค่ะ
เราได้นำมาจาก
ผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะทั้งสิ้นเนี่ย
ที่ดินของเอกชน และได้นำมาไว้ที่นี่
หกชุมชนด้วยกันนะคะนั่นหมายความว่าจะมีรางวัลชมเชย
เรามาดูตรงนี้ครับว่า ในส่วนของการยกแท่นหินมาไว้ที่นี่
นะคะสามรางวัลด้วยกันค่ะ
แล้วในวันที่ห้า
โดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคณะกรรมการ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราก็ได้มีการเขียนจารึกไว้ในป้ายนี้ว่า
ทั้งสามท่านนะคะโดยท่านแรกค่ะ
ณวันนั้นกระบี่
คุณ สิริลักษณ์สุชนะรัศมีค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานสาวน้อยประเทศ
มีอายุหนึ่งร้อยสี่สิบสามปี จากวันนั้นถึงวันนี้ครับเป็นเวลาถึง เก้าปี
การพัฒนาชุมชนนะคะ
ซึ่งก็เราก็ได้จัดงานตลอดเวลาตั้งแต่
สำหรับ
เริ่มต้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สองค่ะคุณสุภนิตาศรีมณีท่านเป็นประธานโอท็อปอำเภอเหนือคลองค่ะ
จนตั้งถึงวันนี้ ทุกวันที่ห้าพฤษภาคม ก็จะมีงานจัดงานเฉลิมฉลองเมือง
และยังเป็นกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดกระบี่
ก็เชื่อว่างานครั้งนี้นั้น โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านสมชายหานภักดีปฏิมา
สำหรับท่านที่สามค่ะ คุณละอองตันตยกุลนะคะท่านเป็นคณะกรรมการคณะสตรีจังหวัดกระบี่นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจาก
ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญว่า งานนี้นั้นถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของเมืองกระบี่ของเรา และได้รับ งบประมาณมาจาก กระทรวง
ท่านนะคะมาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินค่ะกับการประกวดอาหารท้องถิ่น
วัฒนธรรม โดย ทาง สำนักงานส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย และก็ทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน
ในเมนูข้าวแกงสมุนไพร
จังหวัดกระบี่ก็ได้ร่วมบริจาคงบประมาณมา และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็ได้บริจาคเงินมาให้ถึง สามแสน บาท เพราะงานทั้งหมดเนี่ยครับมันเป็นงานที่บูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน ที่จะทำงานครั้งนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของจังหวัดกระบี่ของเรา และวันนี้นั้นการเริ่มต้นจากมีการเปลี่ยนป้ายเป็นวันที่ ห้า พฤษภาคมนั้นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปี หลังจากวันนี้ไปนั้นก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับว่าจากวันนี้เราจัดงานใหญ่มาก แต่ปีหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปี ต่อไปด้วยนั้น ใครจะมาสานต่องานนี้ และใครจะรับผิดชอบงานนี้ ถ้าเราทำงานให้มันใหญ่แล้ว แต่จัดงานต่อไปให้มันเล็กลงนั้นก็ถือว่าน่าเสียดายครับ วันวันนี้เรามาดูครับว่า จากประติมากรรมชิ้นนี้ชื่อว่าเสียงเพลงแห่งอันดามัน ทุกเย็นนั้นเนี่ยครับก็จะมีเสียงเพลงที่ ได้ยินได้ฟังจากในส่วนของสเตนเลสที่อยู่ใต้ของนกอินทรีนั้นเป็นเพลงรองแงงนั่นหมายถึงเป็นภูมิปัญญาของคนที่นี่เป็นเรื่องราวที่มีความเป็นมาตั้งแต่ครั้งโบราณนะครับว่าคนที่มาอยู่ก่อนเราที่นี่นั้นก็คือชุมชนที่เขาเรียกว่าอุลักละโวยและก็มีเสียงเพลงที่เขาขับร้องต่อเนื่องกันมานั้นก็คือเพลงของรองแงงนั่นเองไม้มหาดนั้นก็หมายถึงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อินทรีย์นั้นหมายถึงสิ่งมีชีวิตมนุษย์สัตว์ต่างๆเพราะฉะนั้นบอกมีไม้ มีนก ไม่มีไม้ไม่มีนก ก็หมายความว่าถ้าไม่มีธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้ว สรรพสิ่งทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นั้นก็อยู่ไม่ได้นี่คือความหมายของเสียงเพลงแห่งอันดามัน และงานชิ้นนี้นั้นก็คุณชวนภูเก้าล้วนได้บริจาคเงินมา สองล้านห้าแสนบาทในการสร้าง ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เราจะต้องขอบคุณ ความมีเรียกว่าไมตรีจิตนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่มีความผูกพันว่า เกิดที่กระบี่ที่นี่ต้องชดใช้หนี้แผ่นดินก็เห็นว่างานศิลปะนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้ คนนั้นมาท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพได้จึงได้สนับสนุนงานชิ้นนี้ครับ มาดูกันครับว่า ในส่วนของการจัดงานครั้งนี้ครับนอกจากเสียงเพลงอันดามันตรงนี้แล้วเรายังมี ทางด้านของประติมากรรมที่สร้างในงาน Thailand Biennale เมื่อปี สองพันสิบแปด นั้นโดยอาจารย์ กมลทัศนาชลี เรียกว่า Vision of กระบี่หรือประติมากรรมแว่นขยาย รู้เขารู้เรานะครับ ในส่วนของการจัดงานนั้นเรามาดูว่าเขามีอะไรกันบ้าง และบริเวณนี้นั้นก็จะเป็นบริเวณที่มีสินค้ามีอาหาร ฟู้ดทรัค ซึ่งก็มีจำนวนถึงสิบร้านด้วยกันอันนี้ก็เป็นเป็นเสน่ห์มันก็เป็นส่วนร่วมที่สำคัญที่ว่ามีผู้คนมาแล้วถ้ามีสิ่งแปลกใหม่อย่างนี้ครับมันก็เป็นส่วนที่สร้างสีสันให้กับเมืองของเรามาตามดูครับว่าจะมีกี่ร้านมีอะไรบ้าง โอกุซารุ มีอาหารที่เป็นข้าว ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ อร่อยมากครับเรามาดู นี่ก็เป็นสีผ่องฟาร์มระเบียงเมืองก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องของแพะเนื้อไก่ปลาแซลมอนแต่อยากจะแนะนำครับว่า เบอร์เกอร์แพะอร่อยมากครับ ราคาไม่แพงด้วย โรตีอาหมวยสวัสดีครับวันนี้มันปึ๊บย่อส่วนนะแต่สวยขึ้น ครับนี่ก็เป็นโรตีโรตีอาหมวยที่เมื่อก่อนนั้นเป็นรถคันใหญ่แต่วันนี้ย่อส่วนแล้วก็ดูแล้วมันมีความรู้สึกครับว่า เล็กกระทัดรัดแล้วก็ คนมาใช้บริการเยอะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็น เรื่องราวที่ผู้คนนั้นสนใจก็คือผ้าบาติกผ้ามัดย้อมของจังหวัดกระบี่ของเรา ซึ่งผ้าบาติกนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าสุดยอดของผ้าบาติกนั้นอยู่ที่เกาะกลาง ตำบลคลองประสงค์ที่นี่ เราไปดูกันครับว่า มีความหลากหลายยังไงดูครับ ก็มาจากหลายๆจังหวัดด้วย สวัสดีครับ อันดามันบาติก ขายดีไหม ขายได้นะ กัญชาแฮนด์เมดสวัสดีครับกัญชาแฮนด์เมด ขายดีไหม ได้อยู่นะ อันนี้ยอมรักยอมรัก เป็นไงบ้างขายได้นะ โอเคอยู่ เอาฝนตกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันแรงเลยเดี๋ยวคนก็มา บากันบาติกนะ อยู่ที่บากันนะ บากันนะ ใครสนใจก็ไปนะครับที่บากันเขาจะมีหลากหลายทีเดียว นะครับนี่สวยงามครับ สวยงามนะฮะ ชนละที บายเก๋บาติกนะครับ นะ
ตัวนี้หาดูยากมาก
วิสาหกิจชุมชนไทยบาติกเขาคราม ดินเขาครามสีแดงแต่เนี่ย คราม อ๋อเลยบอกว่าดินเขาครามเนาะ <laughs> ดิน โอ้ เปียกฝนเปียกฝน เขาครามบาติกครับ จากดินดินเขาคราม จุดนี้ก็จะเป็นซุ้มที่แบ่งเขตระหว่าง ผ้ามัดย้อมผ้าบาติก แล้วก็ไปทางทิศเหนือก็จะเป็นงานศิลปะซึ่งมีทั้งภาพถ่าย และมีของงานศิลปะนะครับ งานปั้นเราตามไปดูครับ นอกจากในเรื่องของธรรมชาติแล้ว หาดทรายชายทะเลป่าชายเลนป่าเบญจพรรณภูเขา เรายังมีส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือนก นกของกระบี่นั้นไม่แพ้ใคร วันนี้ทางชมรมถ่ายภาพนก ทั้งนกที่ สวยงามนะครับแล้วก็นก action คือหมายความว่าต้องมีการโฉบการเฉี่ยวต่างๆอย่างนี้เป็นต้น วันภาพต่างๆเหล่านี้ครับแทบไม่น่าเชื่อว่าจากฝีมือการถ่ายภาพของทางด้านของชมรมนั้นเนี่ยครับเป็นภาพที่ปรากฏออกมาแล้วเนี่ยสวยงามมาก ถามว่ามีประโยชน์อะไรในเรื่องของภาพนกเหล่านี้ นี่คือเสน่ห์ของเมืองนี่คือจุดขายอีกด้านหนึ่งของการถ่ายภาพนกของผู้ที่ชอบดูนก ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นที่บ่อบำบัดน้ำเสียของเมืองกระบี่ก็จะมีชาวต่างประเทศ มาถ่ายภาพของออสเปรย์ถ่ายภาพของ นกอินทรีทะเลคือนกออกนั้นอย่างมากมายเพราะปีหน้าจะมีผู้คนหลั่งไหลมาเพราะเขาดูทางด้านของเพจต่างๆดูทางด้านของ TikTok บ้างแล้วก็มีการบอกต่อและ อันนี้คือเสน่ห์ของเมืองและอันนี้คือรายได้ของพี่น้องชาวกระบี่ต่อไปครับ จุดนี้ก็จะเป็นชมรมศิลปินกระบี่โดยอาจารย์สุเทพจันทระ ซึ่งก็ เป็นเป็นผู้ที่คร่ำวอดอยู่กับเรื่องของงานศิลปะเป็นภาพวาด แล้วก็ได้สอนพวกเด็กๆนะครับให้มีความรู้มีความเข้าใจ เข้าถึงศิลปะของทั้งเด็กและเยาวชน นี่
อันนี้ก็มาเยาแล้ว
อ๋อ
ใช่เมา
ช่วยนะ ก็แล้ว จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานศิลปะ มีทั้งงานปั้นเมื่อสักครู่เราผ่านมานั้นถ่ายภาพ มาตรงนี้เป็นงานปั้นคุณสุปินซึ่งเป็นคนที่ตั้งใจจริงๆถ้าเราเห็นหลายอย่างอยู่เช่นนกอินทรีที่ไปทางสะพานท่าแดงนั้นก็ฝีมือคุณสุปินนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไปที่ วัด หนองจิกนะครับ เราจะเห็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่นั่น และ นี่คืองานที่จะเอาไปติด ให้กับ พญานาคใช่ไหม
ครับผมครับ
นี่คือนี่คือลำตัวคือเกล็ดของพญานาคนั่นเอง ใครสนใจอยากจะทำบุญอยากจะมีส่วนร่วม งานประติมากรรมชิ้นนั้นก็คือพญานาคนั้นไปที่วัดหนองจิกได้นะครับ ในงานครั้งนี้นั้นก็มีทางส่วนราชการ
ให้ทุกท่านเดินเข้ามานะคะเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการไม่รบกวนสมาธิของผู้เข้าแข่งขันนะคะโดยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ให้คณะกรรมการนะคะ
ที่เข้ามามีส่วนร่วม เช่น ทางด้านของพัฒนาชุมชน ก็นำเอาสินค้าโอท็อปนำมาผู้ที่ ผลิตสินค้าโอท็อปนั้น
ได้ เดินนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบในการให้คะแนนนะคะสำหรับท่านใดที่บอกว่าต้องการถ่ายภาพหรือใดๆนะคะเดี๋ยวหลังจากผู้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ย
มาออกร้าน ซึ่งก็ถือว่าตรงนี้ ก็เป็นส่วนสำคัญว่าเมื่อมีคนมาเที่ยวแล้ว ก็ ต้องให้คนนั้นนะครับที่อยู่นั้น มีอาชีพมีรายได้ มีส่วนร่วมในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ได้แนะนำตัวหรือว่าเดินลงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาถ่ายภาพ
จึงเป็นที่มาของโอท็อปอันดามัน และนี่คืองาน street art ซึ่งเราก็จะเห็นเหล่าบรรดาเด็กๆนะครับผู้คนรวมถึงนักท่องเที่ยว ก็มีส่วนร่วมเข้ามาด้วย ผมเชื่อมั่นว่าในจิตใจของทุกคนนั้นมีสิ่งสวยงามมีจินตนาการ เพราะฉะนั้นงานอย่างนี้ครับที่ออกมาเราจะเห็นได้นะครับว่าเขาสื่อความหมายอะไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน street art ที่ทำกันติดต่อเนื่องกันมาเกือบทุกปีเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะแสดงความรู้สึกแสดงความ รักแสดงความสวยงามก็สามารถที่จะมาวาดสามารถที่จะมา รังสรรค์งานตรงนี้ครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นประวัติศาสตร์ที่จะจารึกว่าเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็บอกที่นี่เขาเคยมาวาดภาพอยู่บนถนนอุตรกิจนั่นเอง และนี่คืองาน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีจังหวัดกระบี่ ซึ่งเราตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้า วันนี้ เราก็มีพี่น้องประชาชนมีทั้งนักท่องเที่ยวและ มีส่วนของผู้ที่ให้การสนับสนุนงานนี้เป็นอย่างดี เราอาจจะเห็นสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ นั่นคือความร่วมไม้ร่วมมือนั่นคือความรักความสามัคคีนอกจากในสิ่งที่เราได้เห็นแล้วงานต่างแล้วก็ยังมีการที่เด็กได้มาแสดงออก เช่นมาเล่นจระเข้อย่างเงี้ยครับนี่คือ การ มีความรู้สึกเข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นงานต่างๆทั้งหมดนะครับอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับได้สื่อต่อไปว่างานปีนี้นั้นเนี่ยเราจัดได้ใหญ่มากครับ และที่เวทีกลางนั้นก็มีการแสดงหลากหลายครับ ที่มีส่วนร่วมก็คือเด็กนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลเมืองกระบี่ทั้งสี่โรงก็ได้มาร่วมแสดงเขาได้มีการแสดงนั้นก็คือ เล่าตำนานของ จังหวัดกระบี่ของเราที่มีความเป็นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า มาจนกระทั่งถึงสมัยของเจ้าฟ้ารัชกาลที่หก และมาถึงยุคปัจจุบัน เพราะนั้นสิ่งที่แสดงออกตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้เป็นความเข้าใจที่คนนั้นสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาไปเล่าเรื่องต่อได้ มันวันนี้การจัดงานครั้งนี้นั้นก็ประสบความสำเร็จด้วยดีตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่เจ็ด และปีหน้านั้นเราก็จะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในงานของกระบี่หนึ่งร้อยห้าสิบสามปี ขอบคุณที่ติดตามครับโกเงาเล่าเรื่องทางเพจทาง Facebook กีรติศักดิ์ภูกาล้วน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ